ทักทายพี่น้องวันพระใหญ่วันออกพรรษากันนะครับ วันนี้ก็มาเสนอหนึ่งเกจิสายบุญที่ทางทีมงานพี่ต้อมปราจีนจัดสร้างถวายนะครับ ก็นี่เป็นเหรียญของหลวงปู่ทานาควันโณ วัดศรีสว่างนาราม หรือวัดทางโค้งนะครับ ที่เรียกติดปากกันง่ายๆ ของชาวบ้าน เหรียญนี้เป็นเหรียญกรรมการตอกเก้าล้อม หลังเรียบจารมือนะครับ จารคำว่า นะภูตาติ เหรียญกรรมการจัดสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกรรมการตอกหมายเลข 1 เนื้อเงิน สวยมากๆ ครับพี่น้อง